ฮะ
เศร้าเว้า
อยาก
เศร้าอยาก
เอิ้นว่าฮอตโต8,000ปานนั้นเต้าอยาก
ตัวละ8,500ไว้เลย
ล็อบบ่
ซื้องัวได้เป็นตัวบ่8,000แหม
8,000นั่นพระเอกกินสองเขียงไว้นะ
ซื้องัวได้เป็นตัวอีหลี
อัน บ่ได้กินก็บ่กินดอก
เต้าเนี่ย กินแล้วก็ได้เป็นเทวดานะก็ใคร
กินแล้วบินได้บ่
เออนั่นเห็นบ่
แพงบโล
อยากให้ได้เว้า
กั้งโลละ2,500
ปวด
อืม
阿拉斯ก้า
กุ้งมังกรบิน สิแพง
อาการบ่ดีได้เนี่ย
เที่ยงคืนครึ่งสิ
บ่น่าเข้าบ้านเลย
เที่ยงคืนครึ่ง
บอกแล้วบ่ ใครอยู่สั่น
ไม่
มีเวลาเก็บของอยู่ คือเมื่อคืนเขาจะเมื่อคืนนี่คือบ่มีเวลาเก็บของเลย
ดีเท่าไหร่
เที่ยงคืนครึ่ง ชวนเขาน่ะทาได้เด้อล่ะ
ซัก
ว่าไม่น้อยพักย้อน3 มื้อเลย
เอาจิ
แต่ว่า มันก็อยู่แถวนั้นแหม
มันอยู่ละแวกนั้นนะ
แม่มื้อนี้ก็
ซักผ้า
นี่ก็สิเร็วฮะ
ซักผ้า
ซักแล้ว บ่เรียนอยู่ออมแอมแถวนั้นไหม แถวบางพลีแถวสมุทรปราการไหม
บ่ซักดอกเพราะว่าบ่ค่อยมีเสื้อผ้า
ซักแล้วไปซักอยู่ห้องแม่เย็น
มื้อนี้ก็ไปซักแล้ว
ตื่นยามเช้ามาโอ้อันนี้ดีเด้อฝรั่งพากันนอนเกเรอาลาดอยู่โอ้ยอี อยากให้เธอไปเยี่ยม
คุรุคิริอยู่บ่
คือจังแฉเนี่ย
กูลูกที่ลีได้บอก
ใช่
แม่แล้วส่วนลงอันลงไปบายน้ำบอกเพิ่นว่าอุ้ยอยากอายเขา
คุรุคิริอยู่
อยู่ใส่ลองคันอยู่ไหน
อยู่คอนโดมีแม่ชายหาดจอมเทียนน่ะ โรงแรมเราอยู่เทิงบนโรงแรมพนักงานเอียงก็คอนโด แล้วก็ย่างลงมากลางซอยน่ะก็เป็นหาดแล้ว
มี
เจ็บแต่ว่าคุ้มเลย
มีวัดเสียงด้วยเหรอ
ใช่
ใช่
นั่งวัดเสียงอยู่หน้าบิ๊กเลย
ใช่ห้ามเกิน
เดซิเบลได้ใจบ้างเท่าไหร่ล่ะ ผู้ใดโพสต์
ห้ามเกิน
จัดได้สิ มันก็จัดได้สิ
80
80
80เดซิเบ
ว่า นั่งวัดเสียงหนางาน
แต่คำว่า80อ่ะมันต้องวัดจากหน้าเวทีด้วย
จอเลยอ่ะ ปาด
คำว่าจากหน้าขอบหน้าเวทีไปฮอดหมองนั่งอ่ะมันจะกี่เมตรอ่ะ80เดซิเบล ไม่ใช่ว่า หน้าลำโพงแล้วคุณไปยืนวัดตรงนั้นมันก็ได้80อยู่แล้ว หากินยาก
เนาะ เริ่มสิยากลำบากแล้ว
กลับมาบ้านเฮาหมด
เนาะ ไปหาปลูกผักปลูกหญ้าขาย
ย่านอยู่
เฮ็ดโครงการปลูกข้าวโพด
ฮะ ปลูกข้าวโพด
ไม่หน่อย
หลังบ้าน เออเลิศ
ไม่หน่อย เฮ็ดโครงการ
ย่านอยู่ดอก ว่ามีโครงการของกำลัง
ธุรกิจไม่หน่อย
เขาไปถมแล้ว
เกษตรน่ะรอดอีเด้ เกษตรน่ะรอด
ไม่รวยแต่อยู่ได้
ใช่
ไม่รวยแต่อยู่ได้
คือ เล่น มันอยู่ได้มันไปเรื่อยๆไง บ่รวยบ่จน
นี่ละบ้านปลายชีวิตกะก้าว่าเจกะไปปลูกผักปลูกหญ้าไปปลูกผักกันจองขาย
อันนั้นจองผักบุ้งนะ
ฮะ
อันนั้นจองผักบุ้ง
เอา
ลงผักบุ้งไหม
ปลูกผักกันจองปลูกผักบุ้งหน้าขายมั้ย
ผักบุ้งส่งร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านสองร้านร้านละสอง ถุงละ100นะสองถุงมื้อละ400ก็ได้ละได้
เออ
แต่ว่าบ้านบ่ได้เช่าเขาบ่
บ้านบ่มีเพราะมีแต่เถียงนา เถียงนาบ่ได้เช่า ข้าวต้องซื้อกินเองเพราะบ่เฮ็ดนา
เฮ็ดหน้า
นา 30-40ไร่ก็บ่เฮ็ด
เขาบ่เคยขายได้กินบ่ปี
นาบ่เฮ็ด มีนาแต่บ่เฮ็ดนาน่ะ
ไม่หน่อย หน่อยมีโครงการ100 ล้านอยู่
ล่าสุดนะคะแม่หน่อยบอกแล้วนะ
เยี่ยมยามตามข่าวได้ไหม
เออ
ปลูกบักสะลอยขาย
ฮะ
ปลูกบักสะลอยขาย
มักสลอยไหม
มันคือ
มักสลอยมักสลีน่ะแหม
เคยเห็นบ่มัน
สลีข้าวโพด
โอ้เจ้าบักสะลอย
ข้าวโพดฝักอ่อนน่ะมักสลอยอ่ะ
ข้าวโพดหน่วยน้อยๆอะแต่
ข้าวโพดฝักอ่อนน่ะแหม
หน่วยน้อยๆบ่แม่น
นี่สำนี่นี่ แต่ว่ามันออกดีดี
ข้าวเหนียวบ่
ข้าวโพดเทียน
ข้าวโพด อธิบายบ่ถูกว่ะ
ที่บ้านเอิ้นบักสะลอย
ต้องเห็นหู
มักสลีมักใหญ่มักสลอยมักน้อยไหม มักสลีน่ะมักใหญ่มักสลอยน่ะมักน้อย
นั่นเหรอ
ข้าวโพดเทียน
คือหมดยางอ่ะ
ถ้าอยากรู้จักก็กลับไปหาเขยแล้วเป็นไพ่ทั้งพุ่น
หมอบ่เอาแล้วมันขี้คร้าน
ไผสิขาย
โอ้กูสิหักคือหมา
ฮะ
เออ
บ่ได้ปากัน
เออเออเออจ้าจ้าโอ้เย่จ้า
โอ้ย
เออเออ อีโดอีโดอีโดขึ้นฮอดมันอีโด
ฮะ
เออ
ขึ้นฮอดอีโดมัน
บังเอิญมันเป็นความจริง กินแล้วไปนี่ก็สิโอ้ยพอดีละ สิไปตรวจห้อง สิไปตรวจห้องเด้อแม่เด้อ
เอาอัน
ขึ้นทั้งไปที่ตรวจดีดี
มีเทปบ่
มันออกดาบบ่ได้มันลัดขึ้นได้แม่
แม่หน่อยกำลังเบิ่งสองทาง
ไม่จะได้กินยาอีกกว่านี้
เจ้าสิมาเศร้าแล้วจังเศร้าเศร้ากินยาบ่ได้เด้ยายเจ้าต้องกินยาให้มันต่อเนื่องเด้
โอ้โห
เป็นหยัง
มันคือทรงสิเป็นหวัดไหม
กันนั่นล่ะเขาให้กินยาต่อเนื่องง่ายเจ้าจะมาเศร้าแล้วเจ้าก็เศร้ากินบ่ได้เด้ จำเลี้ยงไก่ กินให้มันครบทุกอย่างก่อนยานมันเสียใจ อะไรจ้ะ เอาทางยาคักเลย
ของพวงไงนี่ก่อน